สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปกระทันหันขึ้นมา สักเล็กน้อยนะคะ ทีแรกว่าจะลงคลิปที่ทำเอาไว้ ตอนนี้เราก็เมื่อเช้าได้ส่ง อีเมลไปให้ทางช่อง YouTube เขาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเรื่องว่าจำนวนชั่วโมงของเรามันลดลงไปอีกเรื่อยๆ มันยังไม่หยุดลดนะคะ ตอนนี้มันลดเกือบจะถึง 500 แล้วนะคะ เราก็ เลยโอ๊ยไม่ได้แล้วงั้นถ้าเราทำต่อไปเนี่ยก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา ก็เลยจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบว่า ช่วงที่เราส่งอีเมลไปให้เขาแล้วเนี่ยเราขอหยุดปฏิบัติ <laughs> หน้าที่ อีกหนึ่งคน นะคะ ขอหยุดชั่วคราวจนกว่าจะได้คำตอบออกมา เพราะไม่งั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยจำนวนชั่วโมงมันลดลงไปลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ใจหายค่ะลดลงเยอะมาก เพราะว่าคลิปเราก็แค่เดี๋ยวนี้ก็สั้นๆนะคะ แค่ อย่างมาก 10 นาทีเอง แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็แค่ 3 นาที 5 นาทีอย่างเงี้ยตั้งแต่ว่ามันลดลงไปเป็น 10 ชั่วโมงเนี่ย10 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงเนี่ยมันเยอะมากๆกว่าจะทำยอดได้ขนาดนั้น และช่วงหลังก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย มีเพื่อนกด ติดตามเพื่อนเข้ามาเพิ่มขึ้น ตอนนี้มี 585 คนแล้ว ขอเบรกอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งจนกว่าจะได้คำตอบจาก YouTube นะคะ ให้เขาตรวจสอบดูนะคะว่าเกิดผิดพลาดผิดอะไรปกติขึ้นมานะคะ ว่าทำไมจำนวนชั่วโมงของเราถึงลดลงไปเรื่อยๆแบบนี้ มันผิดปกติแล้วนะคะ จริงๆมันต้องขึ้นต้องขึ้นนะคะอันนี้ว่ามันลดลงถอยลงเกือบ 500 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเรานิ่งเฉยอยู่ไม่ได้แล้ว อาทิตย์ที่แล้วก็ส่งไปแล้วทีแล้วเมื่อเช้านี้ส่งใหม่อีกคนนะคะ ขอรอนิดนึงค่ะ ขอเบรกตัวเองสัก 2-3 วันนะคะ วันนี้ก็เลยมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบ <laughs> ก็นึกขึ้นมาได้ก็เลยรีบทำเลยนะคะ อาจจะพูดเร็วร้อนลนไปหน่อยเพราะว่ามันก็เป็นความร้อนใจนะคะ หวังว่าคงเข้าใจนะคะ แล้วเพื่อนๆที่เป็น FC ก็กรุณารอชมต่อไปนะคะ รอให้ได้คำตอบแล้วรอชมต่อไปค่ะ ว่าเหตุผลกลใดนะคะ รออีกสักพักหนึ่งค่ะนะคะ อย่าหายไปไหนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามชม วันนี้แจ้งข่าวให้ทราบสั้นๆ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้รีบส่งให้ทราบนะคะ ขอเบรกแป๊บหนึ่งกำลังฮิตกันเรื่องการเบรกนะคะ โอเคเราไม่ได้ล้อเลียนเขาเราก็มีปัญหาเราต้องเบรกของเราเหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าคงจะได้พบกันในเร็วๆนี้ค่ะ